ใส่ไข่ ไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนรสชาติ ใส่สองฟอง เท่ากับ ใส่สองฟอง เท่ากับไข่คน แล้วก็จะใส่น้ำปลานิดนึง ตามใจชอบ ไม่ต้องเค็ม ผงนัวนิดนึง
กูนั่งด้วยได้ไหม
ผงปรุงรสนิดนึง
รังเกียจกูเหรอ
นิดเดียว ที่ขาดไม่ได้ถ้าเป็นของป่าจะต้องมีแมงลัก แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชี ตามด้วยต้นหอมผักชี หลงเด็บไปเว้าไทย อร่อยที่สุด แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็จะทำการห่อให้เบิ่ง มันจะหอมมาก ถ้าขายได้ประมาณ 500 เนี่ย เพราะวันนั้นซื้อ 100 นิดเดียว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เนี่ย อุ้ย ลืมใส่พริก พริกกับหอมแดงที่ตำไว้ ไม่ต้องใส่กระเทียมนะ เพราะกระเทียมมันจะไปดับกลิ่นนางต่อเรา มันจะไม่ชูรส มันจะไม่ชูกลิ่นนางต่อ จะใส่หอมแดงก็พอ หอมแดงมันจะทำให้ต่อหวานขึ้น ชิมดูก่อน ได้แล้ว โอเค